สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Buon appetito
ขอบคุณครับ
แซ่บบ่คะ
ขอต้มปอกครับ <laughs> แซ่บหลายเด้อ
รอ What about your food? What name?
Risotto ai frutti di mare.
เขาลิ
Cozza, seppia, gambellone, gambellone,
Gamberoni cosa è? Come Thai no ไม่ไทย
กุ้ง
<laughs> ริซอตโต้พี่น้อง ไอ้ ริซอตโต้กับอัน
ข้าว
อาหารทะเลเนาะจ้ะเนาะมีอัน หอยมันเอิ้นหอยหยังก่อนนี่พี่น้อง แล้วก็อันหอยแมลงภู่มีกุ้งมีปลาหมึกจ้ะทำอ่านเมนูทางทะเล เนาะจ้ะเนาะหนูก็ กิน ซุป ซุปจ้ะซุป ซุปจ้ะพี่น้องเป็นซุป หอยแมงภู่แล้วก็หอยอันคือจั่งสามีล่ะหนูก็เอิ้นบ่รู้จักชื่อ มากินข้าววัดเนาะจ้ะเนาะตามคลิปบ่แม่นวัดเป็นร้านอาหารที่ตกแต่งแบบสีออก โทนวัดบ้านเราผ้าแพรด้ามผ้าแพรขาวม้าผ้าแพรขาวม้า แล้วก็สี <laughs> จีวรพระ <laughs> ก็เลยเอิ้นแบบว่ามากินข้าววัดนะจ๊ะสไตล์วัด เนาะจ้ะ I tell is we come to eat restaurant.
Eccoci.
Grazie.
Prego.
Thank you.
มาแล้วจ้ะพี่น้อง เมนู นี่จ้ะจะเป็นซุปแต่พอดีเมื่อกี้เพิ่นเฮ็ดเป็นไส้ออย ออยมาเนาะจ้ะเนาะ
Oi, oi, oi.
หนูก็เลยขอเป็นซอสซุปซอสบักเขือเทศ
<laughs>
Can put here เนาะมอเลย เอา put กว่าเนาะ อันนี้ไว้จะใส่เปลือกหอย ปกติบ่เคยเห็นเป็นหม้อแบบนี้หรอกพี่น้อง ปกติก็มาเป็นถ้วยน้อยๆไอ้แต่ถ้วยใหญ่ๆเอาอันนี้มาเป็นหม้อเลยจ้ะ ขาดบ่ได้แต้มๆพริก Want to eat with me เผ็ดอะ ถามสามีก่อนกินนำบ่ถ้าบ่กินนำก็สิใส่พริก ใส่ไปทั้งเปลือกหอย ใส่เลยแล้วก็กิน ปกติว่าสิไปกินต้มมาม่าอยู่โรงแรมพี่น้องแต่ว่าพอดีขึ้นไปแล้วแม่บ้านยังบ่ทันทำความสะอาดห้องเนาะจ้ะก็เลยบ่อยาก เข้าไปกวนเพราะว่าถ้าเราเข้าไปปุ๊บเขาก็จะเลตเวลาทำความสะอาดเราไปอีก ก็สิช้าบางทีสามีอยากไปนอนจั่งซี้เพิ่นก็ ต้องรออีก ก็เลยมากินร้านอาหารเอา ที่แรกว่าจะกินสปาเกตตีพี่น้องใส่พริกแต่ว่า ย่านกินบ่หมด <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยหิว ได้กินเป็นเมนู อันนี้ไป ถ้าหิวก็กลับไปกินมาม่าอยู่ห้องจ้ะ
Buono.
เออ
Ecco qua.
ฮะ Tanto amore,
Eh?
tanto questo. หากว่าหลายแท้กินหมดบ่
È un po'. Aspetta.
No, no, dopo, quando tu finito io mangio. ถามเมียว่ากินนำผมจักหน่อยบ่เลยว่าเดี๋ยวให้คุณที่อิ่มก่อนฉันจั่งสิกินว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ร้อนไหม
ร้อน ต้องกลับ
ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าไปทะเลพี่น้อง กับข้าวมากิน อาหารเที่ยงอีกเที่ยก็กลับโรงแรม เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง ผลสุดท้าย ถามแม่อย่างดีว่ากินนำผมบ่ว่าซั่น
Scarpetta.
Finito tutti เกลี้ยงตับ เสียมาเลยเกลี้
อย่างกลับ
ยงตับครับ
กลับกลับกลับ
<laughs> ของเมียก็เกลี้ยงพี่น้อง เอาอัน ต้มมาม่าเอามาม่าลงเอาเครื่องปรุงมาม่าลงเนาะจ้ะ ปรุงบักพริกใส่ สุดยอด พี่น้อง หลายแต่เปลือก
อิ่มแล้ว <laughs>
อิ่มแล้วไปไหน
ไปนอน
<laughs> After ปุ้มปุ้ย โอเค finito bye bye ดื่มกาแฟก่อน ดื่มกาแฟก่อนแล้วไปนอน <laughs> bye bye เจ้าเจ้า
<laughs> Ciao.